เราดึงค่าคงที่ออกมาข้างหน้า diff ได้ไหม
ได้ครับ
ดึงได้นะ พี่ดึงออกมานะ
ได้ครับ
ปึ๊บ ก้อนนี้ โอเคนะ
ครับ
ต่อไป อันเนี้ยจะเหลือแค่นี้ใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่ cos กับ sec ใช่ไหม คูณกันอยู่ diff ผลคูณว่าไงพร้อมกัน ตัวหน้าคือ cos x กำลังสี่คูณกับ diff sec เจ็ด x บวกหลังคือ sec เจ็ด x คูณกับ cos x กำลังสี่ by dx โอเคนะ น้องปัดง่วงนะครับ น้องปัดบอกพี่หน่อย diff sec ได้อะไรครับ diff sec ได้ sec tan ถูกต้องครับ ได้ sec เจ็ด x tan เจ็ด x diff เจ็ด x อันนี้อย่าลืมนะ ก้อนหลัง อันนี้ diff ได้อะไรน้องก๊อต เจ็ด x
เจ็ด x diff ได้เจ็ดครับ
diff ได้เจ็ดครับ อ่ะ บวกกับ sec เจ็ด x ถามพี่นนท์ พี่นนท์ diff cos ได้อะไรครับ
diff cos ไซน์ครับ
diff cos ได้ลบไซน์นะครับ ลบไซน์ x กำลังสี่คูณกับ diff ไส้ถามพี่โน้ต พี่โน้ต diff x กำลังสี่ได้อะไรครับ
สี่ x กำลังสามครับ
พี่โน้ตตอบอย่างมั่นใจ
แน่นแน่นเนื้อแน่น
ทีนี้ จากที่เราทำกันมาหลายบรรทัด เราก็ได้คำตอบแล้วครับน้อง เนี่ย บางทีข้อสอบออกประมาณนี้เลยน้อง อย่างข้อเนี้ย สองคะแนน
เต็มเต็มเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบ
ขอบคุณจาน
พี่เราเล่นก็ประมาณห้าคะแนน แต่บางทีแบบฟุกๆหน่อย จานขี้เกียจออกให้ยี่สิบคะแนนเลย
แต่ถ้าเราทำไม่ได้
มีมีกลางภาคแคลพี่อะ ข้อนั้นอะข้อเดียวสามสิบคะแนนมั้งถ้าจำไม่ผิด
แต่พี่ได้ทำ
ก็สามหน้ากระดาษ
โอ้
ใช่ปะ ฟูเรียใช่ปะข้อเดียวใช่ปะ
ฟูเรีย
เออเดี๋ยวเรามาเจอฟูเรีย
ฟูเรีย ฟูเรีย
มันเป็นเรื่องเดียวแต่มันล่อไปหนึ่งในสามของคะแนนเลยน้อง สามสิบคะแนน
แล้วพี่ทำได้ป่ะ
มันไม่ยากมัน
ทำพอทำได้ครับ
ด้วย
พี่ไม่ค่อย
ใครที่ทายมีสองพี่
ถ้าถ้าเราตั้งใจทำบ่อยๆ เราก็ทำได้ไง
พี่ทำบ่อยไหมครับ
พี่ก็ทำพี่ก็อ่านหนังสือสอบนะ แต่พี่ไม่ค่อยเข้าเรียน
อ่านล่วงหน้ากี่อาทิตย์ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งอะ
แบบเลิกเลิกเข้าหลังมออะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้าไปอ่านหลังมอ
ไม่กล้าพูดออกไป
เนี่ย พี่เขาให้เบอร์ไว้บนกระดานเงี้ย ถ้ามีอะไรก็โทรไปถามพวกพี่ๆติวเตอร์ได้นะ ว่าพี่
พี่ยืมเงินหน่อย
อันนั้นไม่ต้องโทรมากำลังจะพูดเลย
พี่ขี้ไม่ออก
เนี่ยแบบอีเมลอย่างเงี้ย ใครเล่น Facebook ก็ add มาได้ ไม่ต้อง forward mail มานะ ไวรัสไม่เอา
แอดแล้วรับด้วยนะครับ ผมจะได้เข้าไปส่อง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 ตรงเพื่อนเขา เขาบอกว่าปีสองมีแต่คนเด็ดๆ เล่นเล่น
อย่างเบอร์เงี้ย ใครเล่นไลน์เล่น WhatsApp ก็ add มาก็ได้
ไม่มีครับการส่งครับผม พี่ผมไม่มีตังค์ซื้อ iPhone
เอาพี่ไป
โอ้โหเข้าใจอ่ะ
จดเสร็จยังมัวแต่พูด
เสร็จแล้วผม นะเสร็จแล้ว ใครใช้ B บ้างวะ
Example ที่ สามจุดแปด
ใครใช้ B
สามจุดแปด เขาบอกว่าให้ y เท่ากับ sec x
เออ
พึ่ง
มากไป
พี่เสกน้องคุยอ่ะ น้องเนี้ยเขาคุยว่าจะไปเซนล่าหรือเซนปิ่นดีอันนี้
เซนลาดโอ้โห
แม่ง
ไกลมาก
ไกลมาก เราจะกลับเรียนทันไหมเนี่ย
เซนลาดต้องนั่งอย่างเซนสองเป็นรถตู้ไปผ่าน
พี่ อ่ะ ดูก่อน ข้อ สามจุดแปด เขาบอกว่ากำหนดให้ y เท่ากับ sec x เป็นสมการเส้นโค้ง จงหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด พายส่วนสี่ รูทสอง เมื่อเช้าเราจำได้มีคนบอกสมการเส้นสัมผัสได้ น้องจ้าจ๋า สมการเส้นสัมผัส อะไรครับ y ลบ y ศูนย์ เท่ากับ m คูณ x ลบ x ศูนย์นะครับ
สุดแล้ว
สู่สมการเส้นสัมผัส เราได้ y ศูนย์กับ x ศูนย์มาแล้ว อ่ะ เราได้ y ศูนย์กับ x ศูนย์มาแล้ว เหลืออะไร ความชัน
M
ความชันหาไง
หาจากเดลต้า y ส่วนเดลต้า x
ถูกต้อง
อ่า
คือ y diff นั่นเอง y diff เท่ากับ diff sec x by dx diff sec ได้อะไร
diff sec ได้
X tan x
sec x tan x ใช่เปล่า
sec x tan x แล้วก็ diff x
ถูกต้อง
อ่าความรู้เติม
ได้ sec x
ความหล่อได้จริง
tan x แล้วก็ diff x diff x เท่าไหร่ หนึ่งนะ อ่ะ ต่อไป เราก็ไปแทนค่าตัวนี้ ลงในสมการเส้นสัมผัส เราก็จะได้ y ลบ root สอง เท่ากับ sec x tan x คูณกับ x ลบ พายส่วนสี่ ง่ายไหม สมมติจานออกมาอย่างเงี้ยสิบคะแนนโห
จัดไปครับ
มีสองข้อมาเมื่อกี้สามสิบแล้วเนี่ย เหลือแค่หกสิบก็เต็มแล้ว
ถ้ามันง่ายขนาดนี้พี่ไม่ F หรอครับ มันคงไม่มีคน F หรอกมั้งถ้ามันง่ายขนาดนี้
มีนคงแปดสิบอ่ะ
มีนแคล มอเราจะอยู่ที่ประมาณ
เก้าสิบ
สี่สิบ
เกินกี่คะแนน
ใช่ไหม เก้าสิบ
เกินมีกี่คะแนนถึงได้ F ครับ
ถึงได้ F
เกินจานจานเขาตัดกี่
ถ้าถ้าต่ำกว่ามีนกี่คะแนนถึงได้ F
ไม่ไม่เกี่ยวครับ แล้วแต่บางปี
อย่างปีพี่จานตัดกี่คะแนน
ไม่รู้ครับ เขาไม่บอกเขาเป็นความลับ
พี่ได้กี่คะแนน
ได้น้อย
โอ้
พี่บูธนะพี่บูธโหด คือถ้าสมมติว่ามีมันต่ำมากๆเงี้ยเขาก็ตัด F ต่ำประมาณนั้นนะ
แล้วถ้ามีมัน
ก็ตัด F สูงหน่อย กลางๆ ก็ไม่ตัดสูงมากหรอก เพราะจะมีคนที่ทำไม่ได้อยู่แล้วด้วย คือเขาจะดูค่าการกระจายของคะแนนหรือค่า เอส ดี ด้วยไง
จานยุ่งยากเลย
มีใครจดไม่เสร็จบ้าง มีใครจดไม่เสร็จยกมือขึ้น เหมือนเด็กเลย เสร็จแล้วนะ เรามาดูโจทย์แบบ hardcore นิดนึง
ระหว่างนี้ครับขออนุญาตนิดนึงมีน้องคนไหนบ้างที่รู้สึกว่าว่าอยากเรียนแคลซิแล้วแบบไม่ไหวเลยอ่ะไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะ เออแล้วพี่ก็ขอรายชื่อไปว่าจะจะเปิดเสียงให้ใหม่ช่วงเย็นๆเรียนแบบพื้นฐานนะแบบง่ายๆได้ตามทัน
เอาด้วยเอาด้วย
แยกตัวประกอบตัวร่วมเนี่ย
เอาด้วยเอาด้วย
จะไป
ไปหมดอ่ะ
น้องก๊อตจริงใช่ไหมเนี่ยแยกตัวประกอบเป็นตัวร่วม
เอาจริงเอาจริง
คนที่คนที่คนที่เป็นแล้วก็อย่าไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเพื่อน
จะน่าเบื่อ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไปแล้วมันจะน่าเบื่อเองหรือเปล่า
ไม่เบื่อพี่เดี๋ยวผมก็อย่างเงี้ยอารมณ์นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวถ้าถ้าเราไปครั้งแรกใช่ไหมสมมุติไปกันยี่สิบคนเงี้ย แล้วพี่เขาสอนอ่ะมันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่ไปอ่ะไปเหลือสักห้าคนเงี้ยพี่เขาก็คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะ
งั้นก็ไป
ไปครบทุกครั้งนะถ้าไปอ่ะ
ครับผม
ผมอยู่หอในพี่ผมคนดีปะล่ะ
อย่างถ้าแบบ
ไปก็อย่าไปกวนเขามาก
เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวเขาจะ
ผมใช้ที่เขียนไปนี้เลย
ถ้าแบบ สมมติตอนเช้าเรียนกับพี่อย่างเงี้ยสามสิบคน
ก็
ตอนบ่ายเหลือห้าคนเงี้ย
ชื่อไปเลยชื่อสกุล
พี่ร้องไห้นะไม่สอนแล้ว
เบอร์โทร ครับผมถ้าจะไปก็
ปวชคนมันตึงกันได้
อืมอย่างคนที่เรียนปวชมาหรือคนที่เรียนสายที่ไม่ใช่วิทย์มาอย่างเงี้ย
เขียนไว้บนหัวหน่อยพูดเขียนไว้บนหัวหน่อยก็ได้
อ๋อ
เรียน
แป๊บนึงนะ
อ่ะต่อนะครับ
ต่อเลยต่อเลย
อันนี้ทำไง ฮัลโหล หาอนุพันธ์ใช่ไหม หนึ่งส่วน ab tan arc tan b ส่วน a tan x เราทำไงเนี่ย น้องแป๊บ
ครับ
เราตามมุ่งมั่นทำไงดีครับ
เดี๋ยวดูก่อน นี่สงสัยไม่ได้
อย่างที่พี่บอก ค่าคงที่ ดึงออกไปข้างนอก น้องวาด ตัวไหนเป็นค่าคงที่ครับ หนึ่งส่วน ab นะครับ หนึ่งส่วน ab เป็นค่าคงที่ดึงออกไปข้างนอก เราก็จะได้ หนึ่งส่วน ab คูณกับ diff ของ arc tan
อยากลงอ่ะแต่ว่า
อ่ะ ใครบอกพี่ได้บ้าง
ลองลงดิ
diff arc tan
ลงหนึ่งลงสาม
ได้อะไรครับ หนึ่งส่วน ผิดละ หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งบวก u กำลังสอง diff u โอเคนะ เรามองอะไรเป็น u
เขียนว่า
ใช่มองก้อนนี้เป็น u นะ นี่นะเป็น u เราจะได้ว่า หนึ่งส่วน หนึ่งบวก u กำลังสองใช่ไหม คูณกับ diff u ครับ อ่ะ diff tan ได้อะไรอ่ะอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อน diff มีค่าคงที่ทำไงให้มันง่าย ดึงออกมาข้างหน้า ดึงออกมานะ diff tan ได้อะไรครับ sec กำลังสองถูกต้องครับ diff tan ได้ sec กำลังสอง แล้วก็ diff ไส้ข้างในมันนะครับ ทีนี้เราก็ดู ฮัลโหล อย่าเพิ่งหลุด อีกไม่เกิน ห้านาที เมื่อกี้ผ่านมาห้านาทีแล้ว อีกห้านาทีเอง โอเคนะ ตัวนี้ diff แล้วได้หนึ่ง อ่ะ อันนี้ตัดกันได้ก็ตัดกันไป โอเคนะ เราก็ตอบแล้ว หนึ่งส่วน a คูณกับ หนึ่งบวก b ส่วน a tan x ทั้งหมดกำลังสอง คูณกับ sec กำลังสอง x คูณกับ sec x กำลังสอง sec x ทั้งหมดกำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย a โอเคนะ มีใครไม่ทันบ้างไหมครับ น้องพัดไม่ทันครับ ที่เห็นยกมือ
ถ้าชอบถ้าคนไหนแยกรวมใจกันทำไปแยก
ไปเร็ว บัตร วัด คิด
จดเสร็จยังครับ เสร็จแล้วนะ อ่ะ ต่อไป สามจุดเก้า ข้อ สี่ เขาบอกว่า y เท่ากับ หนึ่งส่วนหก arc tan e ยกกำลัง สาม x เหมือนเดิม ดึงค่าคงที่ออกไปก่อน โอเคนะ แล้วก็ diff arc tan diff arc tan ได้อะไร พร้อมกัน
ส่วนหนึ่ง
หนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสอง diff u โอเคนะ พี่ก็จะได้ ตัวนี้เป็น u ใช่ไหม โอเคนะ ก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก e กำลัง สาม x ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ diff ของ e กำลัง สาม x เดี๋ยวค่อยจดนะ ดูก่อน นี่คนนี้ diff เก่ง น้องก๊อต
ฮะ
e กำลัง สาม x
ได้ตัวเดิม
อ่ะ ตัวเดิม
ลอนฐาน
ลอนฐาน
ดิฟชี้กำลัง
diff กำลังถูกต้อง เห็นไหมพี่บอกแล้วน้องคนนี้ diff เก่ง
เดาแล้วแหละ
สาม โอเคนะ ข้อนี้ก็จะตอบว่า หนึ่งส่วนหก คูณ หนึ่งส่วนหนึ่งบวก e ยกกำลัง สาม x ทั้งหมดกำลังสองคูณ e กำลัง สาม x คูณ สาม ง่ายไหม แคลคูลัส ง่ายกว่าฟิสิกส์เยอะ
มีมีแค่นี้ใช่ไหมครับ มีแค่น้องทศพลกับน้องธนพัฒน์ใช่ไหมครับ มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมเอาแบบไม่ได้จริงๆเลยนะ พี่ส่งรายชื่อแล้วนะ นับหนึ่งถึงหนึ่งไม่บอกพี่ไปแล้วนะนับหนึ่งถึงหนึ่งนับหนึ่งถึงหนึ่ง
นอนไหนวะ
เนี่ยน้องมีอะไรน้องก็ถามพี่เสกได้ทุกคนนะ พี่ทุกคนพร้อมจะหาคนอื่นมาให้คำตอบน้อง อย่างพี่บุสพี่บุสเก่งมากเลย น้องแพมทันไหม นูนก็กินใหญ่เลย แก้มตุยเลย ข้อสุดท้าย มีใครจดไม่เสร็จไหม ฮัลโหล เสร็จแล้วนะ อ่ะ เอ๊ะ เอา ขอโทษครับ ขอโทษ น้องผู้หญิงบอกเอาเฮ้ย น้องเวลาห้อยป้ายกันเอาป้ายออกมาข้างหน้าให้พี่เห็นชื่อด้วย จะได้คุยกันถูก
จำได้อยู่ อะไรแฝด
อะไร
แฝด น้ำป่าน น้ำพายนี่ปลาย
น้องข้างหลังเสร็จยังครับ
ทำเถอะนะ
จะบอกว่าเหมือนกันใช่ไหม
น้องเบลหรือเปล่าครับ น้องเบลเสร็จยัง เสร็จแล้วยกมือหน่อย โอเค น้องเบลเสร็จแล้ว อ้าว มีใครไม่เสร็จนะ ใครไม่เสร็จบ้างยกมือ ข้อสุดท้ายแล้วมา เขาบอก y เท่ากับ e กำลัง sin สอง x ใครทำไม่เป็นบ้างข้อเนี้ย ไหนใครทำเป็นบ้างยกมือ ใครไม่ยกจะให้ออกมาทำ
ยกแล้วเมื่อกี้ยกแล้วเห็นแล้ว
อ่ะ น้อง x ดิฟ ตัวนี้ได้อะไรครับ
ได้ ได้ตัวเดิม
ตัวเดิม
ลอน
ลอนฐาน
diff sin สอง x
diff sin สอง x แล้ว diff sin สอง x ได้อะไรครับ
ได้ cos ครับ
cos
cos สอง x
สอง x หมดแล้วเหรอ
diff สอง x
อ่ะฮะ นี่นะ ทีนี้เราก็ diff ตัวนี้ เหลือสอง เราก็จะได้ว่า e กำลัง sin สอง x คูณกับ cos สอง x คูณสอง
เย่ ได้กลับบ้าน
เห็นปะ ลอน e เท่ากับหนึ่งด้วยนะ
คราวหน้ามากันเช้าๆหน่อยนะ เดี๋ยวพี่บอกให้สอนตอนไหน
พี่มาก็เจออ่ะสิบคนเหมือนเดิมอ่ะ อารมณ์นั้นอ่ะ
นะ อ๋อ คราวหน้าครับบ่าย
ข้าวบ่าย
สิบเก้า สิบเก้า
ข้าวบ่ายวันที่สิบเก้าครับ
ครับ
โดน
เด็กพวกนี้ กล้องครับกล้อง
โอ้ยกลับบ้าน